ไปมาแล้ว นี่ว่าหามา
อืมมีว่ายน้ำมาด้วยใช่ไหมคะ
สวัสดีครับผม Markpazap นะครับ วันนี้จะมาพาเที่ยวนะครับล่องแพที่น้ำหมันตอนบนนะครับผม ที่นี่เป็นอ่างเก็บน้ำสันเขื่อนดินบรรยากาศเป็นธรรมชาติมากเลยล้อมรอบไปด้วยป่าไผ่และภูเขา เรามาล่องแพพักผ่อนทานอาหารเล่นน้ำฟินสุดๆไปเลยครับ เขาก็ลงก่อนดิ แม่ผมจะลงก่อนนะ
เฮ้ยน้ำจุดไฟก่อน
ซื้อส้มตำอยู่บนเรือครับ เอ้ยไม่ใช่บนแพเอาใหม่แม่เอาใหม่ อยู่บนแพครับผม
ข้าวเหนียวเปล่าอร่อยมากเลย
อร่อยนะ จบกัน อืม
ปลานิล มาน้ำซุปปลานิลไหม
อร่อยมากเลยมั้ง
ชมวิวอยู่ใช่ไหม บรรยากาศครับดูดิครับ สามตัว
รถตกปลาเอ้ยไม่ใช่รถเรือตกปลา
มีสองตัว ดูแมงปอสองตัว
มันเงียบเลยอ่ะน้ำไม่มีเสียงเลย
นั่นแมงปอสองตัว
พร้อมดูดูเรือลงหอนพร้อม มาแต่ไม่มีเสียงข้างหลังพร้อมอ่ะ
ทานข้าวเสร็จแล้วเราลงไปเล่นน้ำกันเลยครับ
นั่นขึ้นดีกว่า
พ่อพ่ออยู่สองคนแบบนี้เลย เดี๋ยวช่วยดูน้องให้ ไอ้ท้องเดี๋ยว พ่อไปนู่นหรือเปล่า
ไม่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 เป็นหางแพ
ทำไมพ่อ
อย่าอยู่ใกล้มากเลยแต่น้อง
ทำไมพ่อ
จะตามมา
ฮะ ฝั่งนู้น
พูดเล่นพูดเล่นครับ
ทานอาหารเล่นน้ำกระหน่ำใจแล้ว เรามานั่งแพชมวิวขากลับกันครับ ถ้าทุกคนมีโอกาสแวะมาเที่ยวกันนะครับ ขอบคุณที่รับชมจนจบคลิปครับ